ผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ตามมามากมาย ที่หลักๆเลยคือเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตอาการที่ผมเจอนี่คือ ฉี่บ่อยมาก ฉี่ขัด ฉี่ไม่พุ่ง แล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราจะปวดต้นขาเนี่ยมาก วิ่งไม่ได้เลย แล้วบางทีปวดมากจนมาถึงหน้าท้อง ท้องน้อยเรานี่จุกมาก แล้วพอสักพักหนึ่งจับดูอาการจะรู้สึกว่าปูดเลย จากที่บวมจนมาปูดเป็นก้อนออกมาเล็กๆเลย เพื่อนเลยแนะนำให้รู้จักกาแฟ DOPPIO ตัวนี้ ตัดสินใจสั่งซื้อกับเพื่อนมากินหนึ่งเซต กินตั้งแต่ซองแรก รู้เลยว่าอาการต่อมลูกหมากโตที่เป็นหนักช่วงนั้นน่ะ ฉี่ทั้งคืนก็จะลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าไม่ปวดแล้ว ต้นขาก็ไม่ปวด แล้วต่อมลูกหมากที่โตก็ลดลง ลดลงเรื่อยๆ จากที่เป็นก้อนปูดออกมา ก็สามารถกลับเข้ามาสู่ปกติได้ มีอาการกระปรี้กระเปร่า มีเรี่ยวมีแรงพละกำลังขึ้นมาได้ สามารถทำกิจกรรมได้ กลับมาเป็นชายเหนือชายได้ ด้วยกาแฟ DOPPIO ตัวนี้